สวัสดีครับอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเวอร์ชัน 1.19.2 EP ที่ 2 นะครับ part นี้จะมาเล่นต่อจาก EP ที่แล้วนะพี่ว่าเจอหมู่บ้านไปสองหมู่บ้านใช่ไหม อันนี้คืออะไรบีทรูทเหรอ มันคือบีทรูทนะครับ แล้วมันไม่เก็บให้เนี่ย อ๋อของเต็ม ทิ้งอะไรดี ทิ้งดอกป๊อปปี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ทิ้งอะไรดี แล้วเก็บดอกป๊อปปี้มาเพื่อ โอเค มันคือบีทรูทนะครับ ไม่ใช่ heartbeat เหมือนในเกม Slime Rancher นะ โอเค งั้นผมนอนแล้วก็ไปไอ้นั่นหน่อยแล้วกันนะครับสำรวจสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะไปหาที่สร้างบ้านด้วยแหละ ผมยังไม่มีดาบเลยเนี่ย ใช้ขวานเฉาะหัวใครไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อย craft ดาบถ้าเราจะลงเหมืองจริงๆอะไรเงี้ย แล้วมี lapis อยู่อย่างงี้ไม่ยังไม่ต้องขุดหรอกมั้ง น่าจะยังไม่ได้ทำที่ enchant ในเร็วนี้หรอก lapis นี่มันเอาไว้ enchant ตั้งแต่เวอร์ชันที่มันหลังจาก 1.8 แล้วอะถ้าจำไม่ผิดที่ว่าต้องใช้ lapis ด้วยในการ enchant อะมี pumpkin ด้วยขุด pumpkin สักหน่อยแล้วกันนะครับถ่านผมมีเยอะมากอะต้องใช้ขวานนี่ขุดมาแล้วก็เก็บไม่ได้ มันก็ไม่ต้อง <laughs> นี่มีอะไรไหมเนี่ย จะเจอแหลกจะเจอแหลกอะไรเจอเหล็กหรืออะไรไหมตรงนี้ไต่น้ำขึ้นไปได้นะ ตรงนี้มันมีอะไรเนี่ย มีแต่ถ่าน มีแต่ถ่านถ่านถ่านแล้วก็ถ่าน ลงไปเจออะไรไหมเนี่ย มันเป็นซอกหลืบซอกหลืบไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง โห นี่ลงมาได้ลึกมากเลย มีไอ้นี่อีกแก emerald ขุดไปหน่อยแล้วกันนะครับ emerald นี่มันเหมือนเกิด มันเหมือนเกิดทีละอันนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย gravel หล่นใส่หน้า มันลึกมากเลยเนี่ย ลึกไปไหนเนี่ย สรุปคือตันนะต้องเดินขึ้นไปใหม่หมดเลยทำไงเนี่ย นี่คือเหมือนเรามาลงเหมืองหรือมาทำอะไรกันแน่เนี่ย จริงๆเหล็กมันมีเยอะเราใช้ที่ขุดเหล็กไปก็ได้ เอาจริงๆนะ เหล็กเรามีเยอะมาก มีเป็น stack อะครับ torch สักหน่อยกัน จริงนะ ทั้งถ่านกับเหล็กเนี่ยเรามีเยอะมาก มันขึ้นขึ้นลงลงอะไรของมันเนี่ยได้เสียง skeleton ด้วยได้เสียง skeleton แถวนี้ เพราะในอนาคตเราอาจจะต้องใช้ถ่านเยอะแบบว่า เอาไปทำท็อตอะไรเงี้ย ผมสงสัยทำไมไม่มีเสียงหลอนนะ มันไม่มีเสียงถ้ำอะจริงผมเดินมาตั้งนานอย่างนี้แล้วมันน่าจะมีเสียงถ้ำได้แล้วนะ หรือว่าผมถือท็อตอยู่ตลอด โอ้โห ตรงนี้เป็นโถงใหญ่เลย ตายแล้ว คงจะมีตัวอะไรแน่นอนเลยอะเนี่ยโถงใหญ่จริงด้วย ไม่มีตัวอะไรนะ มีเห็นแล้ว skeleton อยู่นู้น ขอดูเหล็กตรงนี้หน่อยกันนะครับ ดูอะไรขุด เอ้ยตรงนู้นทะลุข้างนอกอะเห็นมันสว่างสว่าง มันสว่างมากกว่าปกติอะอ้าวของเต็มซะแล้ว ทิ้งดิน มันสว่างมากกว่าปกติอะทะลุข้างนอกจริงด้วย จะมืดเรื่อยๆข้างนอกอะ งั้นเดินไปตรงนี้หน่อยกันนะครับ ดูไอ้ skeleton เนี่ย ตายแล้ว ผมว่าผม craft ดาบก่อนดีกว่าทั้งนั้นอะ ผมควรจะ craft ดาบก่อน เดี๋ยวต้องไป craft บ้าน เอ้ย craft บ้านเลย <laughs> เดี๋ยวต้องไปสร้างบ้านด้วย เพราะว่าเราไม่มีบ้านอยู่แล้วระวังเตียงกับวางกล่องเก็บของเก็บเกลื่อนกลาดไม่ได้อะไม่งั้นเราน่าจะหาไม่เจอแน่เลย ก็คืออยากให้มันอยู่เป็นที่เป็นทางอะ craft ดาบ ดาบเหล็กนี่แหละ มีซอมบี้ด้วย ปึ๊บ อ้าวเพิ่งฆ่า monster ครั้งแรกเนี่ย Monster Hunter ซะแล้ว เพิ่งฆ่า monster ครั้งแรกโหเสียงเต็มเลยอ่ะ เนี่ยมากันเต็ม เฮ้ย อะไร ดูดิทำไมเสียงมันเยอะขนาดนี้เนี่ย มันมาจากไหนกันเยอะแยะ ดูดิน้อนเขียวมาแล้ว part แรกเราไม่ได้เจอไง คิดถึงมากเลยเนี่ย แล้วมี skeleton อยู่นั้นด้วย skeleton นี่ตัวอันตรายนะ แล้วผมยังไม่ได้ craft ชุดเกราะไง ใจเย็นใจเย็น ขอ craft ชุดเกราะก่อนแล้วกันนะครับ เหล็กนี่ผมเหล็กไม่ได้เผาด้วย งั้นเผาเลยแล้วกันนะครับ หาโอกาสตรงนี้แหละเผาเลย แล้วก็นอน นอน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  อ่ะ ไม่ต้องนอนหรอกหมายถึง respawn point เฉยๆ แล้วก็เผาเหล็ก เผาเหล็ก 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 แล้วก็รอไปยาวๆ ขอเผาเหล็กเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเจอตัวอะไรอีก อย่างเช่น skeleton อ่ะ ยิ่งผมทำโล่ได้เลยนะตอนนี้ เดี๋ยวทำแล้วกันนะครับ โอ้โห ดูดิ โอ้โห น้อนเขียว3ตัว กดผิด โอ้โห ตายแล้ว น้อนเขียว เออ อ่ะ ครับโล่ น้อนเขียวไม่มานะ อ่ะ มุมนี้แล้วกันนะครับ ครับโล่ครับยังไงนะ โล่ครับอย่างนี้ป่ะ ก็วางเหล็กไว้ข้างบน ใช่ อ่ะ ถือแทนทอได้เนี่ย ไหนน้อนเขียว อุ้มหืม เอาไงดี น้องเขียวอ่ะ 2ตัวเนี่ย มาตัวหนึ่งก่อน นั่นแหละ มาตัวหนึ่งก่อน ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ปึ๊บ นั่นแหละ ฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้ว โอเค มันไม่ drop ไม่นั่นใช่ไหม เหลืออีก2ตัวที่เห็นนะ เดินมาหาเลยทีเดียว น้องเขียวตกอ่ะ น่าสงสาร ไปแล้วนะ น้องเขียวยังไม่เห็นเราแล้วนะครับ น้องเขียวลืมเราไปแล้ว ครับ หมวกครับไงนะครับงี้ แล้วก็ กดใส่เลยไหมเนี่ย คือของมันเต็มมากเลยตอนนี้ แล้วก็กางเกง งั้นไปบวกหน่อยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็มีโล่แล้ว ตีไม่โดนด้วย ตายแล้ว ตีไม่โดนด้วย อุ้ย สองตัวมาอย่างนี้จะไหวไหมเนี่ยโอ้ระเบิดด้วยตายแล้ว ยิงมาดิ อ้าวตกตายเฉย นะทอดผมหายไปไหนเนี่ยอ๋อทอดอยู่นั่น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมต้องจัดของใหม่หน่อยแล้ว เอาอันนี้ไว้หนึ่งเอาอันนี้ไว้สองอันนี้ไว้ไหนก็ไม่รู้อันนี้อาหารไว้สามแล้วก็ทอด อาหารไว้สี่แล้วกันแล้วทอดเอาไว้สาม มี bone meal เก็บ bone meal เผื่อเลี้ยงหมาแล้วกันนะครับเอาบีทรูททิ้ง ลูกธนูนี่ก็สำคัญนะ bone meal อะไรนะหมายถึง bone เฉยๆทิ้งอะไรดี ทิ้ง beetroot seed แล้วกัน นี่เสียงแมงมุมด้วย ตายแล้ว อู้ดูดิ ท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ยน้องเขียวเดยืนกันเป็นเป็นแก๊งอะไรเลยอะแล้วดูมากันเป็นแก๊งเลยเนี่ย โอ้ยใจเย็นใจเย็น มันกระโดดใส่หน้าด้วย อย่าเพิ่งระเบิดนะข้างบนนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งอะ ข้างบนนู้นเก็บอ่ะ ข้างบนนู้นอีกตัวหนึ่งหายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วน้องเขียวสองนู้นอีกสองตัว เดี๋ยวยังไม่เห็นเราได้เสียงลาวาด้วยน่าจะบนหัวเราหรือเปล่า ขอฟังเสียงดีๆกัน แถวบนหัวเราอะ แต่น้องเขียวเนี่ยน้องเขียวมาแล้วตอนเนี้ยผมติดไปไหนไม่ได้เลยคือสู้กับน้องเขียวอยู่เนี้ย ใจเย็นนะให้น้องเขียวหมดก่อนไม่งั้น ตูม คือไม่งั้นผมอยู่แบบดีๆไม่ได้อะตัวอื่นยังพอคุยกันได้แต่น้องเขียวคุยกันไม่ได้เดี๋ยวข้างล่างนั้นจะมีตัวอยู่นี่ไง นู่นก็น้องเขียวอีก ตอนนี้คือเอ็มเราผมมี9ใช่ไหม สมัยก่อนเรามีเยอะมากเลยตอนเนี้ยที่ขาดตอนนี้ก็คือบ้าน เป็น homeless ไปก่อนตอนนี้ ชุดตัวครับเป็นไงครับอย่างงี้ ก็ขาโยนทิ้งเพื่อ ตอนนี้ก็ถือว่ายังพอคุยกันได้อยู่ เมียงูมอยู่นี้ น้องเขียวอยู่ไหนอะน้องเขียวไม่มีแล้วเหรอ น้องเขียวไม่น่ามีแล้วเดินมาดูข้างบนนี้ก่อนละกันนะครับ จะเจออะไรอีกไหมเนี่ย Skeleton ยิงมานั่นแหละ ยิงยิงยิง โอเค ขึ้นมาบนนี้ต่อ ตันนะตรงนี้ เหมือนมันไม่ตันหรอกเป็นซอกหลืบสักอย่างหนึ่ง ครับท็อตหน่อยกัน เอามาสติ๊กมาให้หมดเลยนั่นแหละแล้วก็ ครับท็อต โอเค ผ่านก็โยนทิ้งอีกไงดีทิ้ง sapling แล้วกัน โอเคตอนนี้คือใช้ท็อตได้หนำใจแล้ว มีเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ขุดเหล็ก นี่คือมันกี่โมงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้คือที่เสียงลาวาแถวเนี้ย ขอฟังก่อน เสียงมันอยู่ตรงเนี้ย แต่ไม่รู้บนหัวหรือข้างล่างไง จริงๆอ่ะหาไว้ก็ดีนะ เพราะว่าเผื่อเราจะมาขุด obsidian ไม่ก็แบบว่า ไม่ก็แบบว่าอย่างนี้ไง มีโอกาสเจอเพชรนะถ้าอย่างเงี้ย มันเป็นถ้ำลึกอย่างนี้เลยอะ ดูดิน้องเขียวเต็มเลย ซูมดูเผื่อเจอเพชรนะครับ สมมตินะ ผมเปิดต่ำสุดนี่คือมันมองอะไรไม่เห็นเลย ลงไปข้างล่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่ไปยุ่งกับดงน้องเขียวตรงนั้น ไม่ควรจะยุ่ง อ๋อ ตรงนี้มัน เพราะว่าผมควรจะต่อถ้าอย่างเงี้ย คือผมเดินตกได้ไง เดี๋ยวมาตรงนี้ปุ๊บ เฮ้ย ตรงนี้ทะลุข้างนอกเนี่ย โอเค ตรงนี้รู้แล้วว่ามันทะลุข้างนอกนะครับ งั้นขึ้นไปข้างบนนั้นกัน ไอ้ดงน้องเขียวนั่นแหละ ข้างล่างนี้เดี๋ยวอาจจะค่อยลงไปดูนะครับโอเคว่าไงดงน้องเขียว ปักท็อตให้มันสว่างๆก่อนกันนะครับ มีมันเห็นผมแล้ว 2ตัวเลย มันมี3ตัว ปึ๊บ โอเค มันตายแล้ว วางท็อต วางท็อต ปักท็อต ปักท็อตเยอะๆเลย ไอ้ตรงนี้ก็ทะลุนอกดิ เฮ้ย ทำไมมัน นี่มันทะลุตรงไหนเนี่ย นี่มัน โห หิมะตกด้วย ทั้งหิมะทั้งฝนเลย ดูดิ โอ้โห ผมขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยเหรอ จากข้างล่างตรงนู้นน่ะนะ แล้วตรงนี้มันคือตรงไหนเนี่ย ไอ้ตรงนี้ใช่ อ๋อ นี่ไง ตรงนู้นคือหมู่บ้านนะแบบ ตรงนี้คือหมู่บ้าน ส่วนนี้คือไอ้พัมกินที่ผมไปนั่นมันอะ เฮ้ย <laughs> ตะกี้กำลังยืนมองวิวเลย เห็นใครไม่รู้เดินมา หน้าตาคุ้นๆ หน้าตาคุ้นๆนะเราอะ ไม่ตุ้มด้วยนะ โอเค ขอดูวิวอีกรอบหนึ่งดิ เนี่ย วิวสวยเนี่ย แคปหน้าจอไปเลยได้ไหมเนี่ย อ่ะ แคป ตรงนี้คือตรงพัมกินที่ผมไปตัดมันนะครับ โห ตรงนี้แกะเต็มเลย ซอมบี้ก็เต็มด้วยเช่นกัน งั้นขอไปดูในถ้ำต่อเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะนอนแล้วก็ไป 2ตัว น้ำเยอะมากเลย นี่ก็น้ำเยอะไปไหนเนี่ย โอเค เข้าไปในน้ำดู นี่มันทะลุน้ำไหน มันมีกี่น้ำกันแน่เนี่ย ไม่ว่ามันทะลุบนอีกทีหนึ่ง ฟ้าผ่าด้วย แล้วก็เจอน้องเขียว แล้วก็เจอซอมบี้อีกหลายตัว กระโดดหนีแล้ว ผมว่าไปอีกทางนึงดีกว่า อีกทางนึงเมื่อกี้เนี่ย ถ้าซอมบี้ เอ้ยไม่ใช่ ถ้าน้องเขียว2ตัวนี้ไม่น่าคุยได้ ขุดขึ้นมาเอาเหล็ก ฟ้าผ่ารัวๆเลยอ่ะจะผ่าลงหมูไหมเนี่ย โหเหล็กเยอะมากเลยทำไมเหล็กเยอะขนาดนั้นนะ โอเคแล้วก็ลงไปโอ้ชิด ขุดผิด ขนมปังหมดแล้วเอาไงดีครับตัวคาบใหม่เลยได้ไหมเนี่ย ครับตัวคาบใหม่ดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยกลับไปตรงนั้นจะกลับไปออกทางเดิมนะ เพราะอุปกรณ์ผมอยู่ตรงนั้นหมดนะครับ หมายถึงว่าพวกตัวคราฟเลยพวกเนี้ย แล้วผมเผาเหล็กทิ้งไว้ใช่ไหมเนี่ยเออใช่จริงด้วย เจอแต่ถ่านอะแล้วก็เหล็ก อยากเจอเพชรอะ นี่เจออะไรไหมเนี่ย ตรงนี้มันไปไหนเนี่ย เก็บน้ำไว้กันนะเพราะว่าเดี๋ยวเราไต่น้ำขึ้นได้ไงสมมติถ้าเราลงไป มันลงมาเป็นบ่อน้ำเลยอะ มันก็ขึ้น ขุดเหล็กขุดเหล็ก รวยเหล็กมากตอนนี้หลายสแต็กเลย จะมีอีกอะเนี่ย เหล็กนี่มันเยอะเป็นถ่านแล้ว แต่ก็ดีนะครับ ทำไมมันขุดแล้วเจอแต่น้ำเนี่ย ขึ้นมาปุ๊บมีเหล็กลอยขึ้นมาตรงนี้ด้วย นี่มันทะลุไหนเนี่ยมีซอมบี้ตกน้ำมาด้วยนะครับเอาเช้าวะนี่ อ๋อตรงตะกี้นี้นี่เอง มันลงก่อนลงขุดด้วยเดี๋ยวมีซอมบี้ไหลมาตามน้ำ ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย ลงมาก็เจอน้ำมันตันเหมือนเดิมนี่ y เท่าไหร่ y 109เลยเหรอมันไม่ลงไปใต้ดินด้วยซ้ำเนี่ย มันคือเชิงขึ้นมาข้างบนมากกว่า น้องเขียวกันแล้วเหรอเนี่ย ไม่มีที่ให้หลบด้วยที่แคบด้วยนะ อ้าวทำไมไม่ระเบิดอ่ะ คือตะกี้เหมือนเดินมามองหน้าเฉยอ่ะ เฮ้ยมีไอ emerald อยู่บนนั้นเหรอเพิ่งสังเกต มีอันเดียวแน่ๆเลยจริงด้วยอยากได้ที่ขุด ตอนนี้คือบ่นอยากได้ที่ขุดเลยใช่ไหมเนี่ย คือยังไม่ได้ diamond เลยจะบ่นได้อยากได้ที่ขุด fortune ซะแล้ว โหที่ลงมาลึกมากเลยเนี่ย y 80แล้ว คือเหมือนจะลงมาระดับพื้นดินแล้วนะครับ60นี่คือระดับพื้นดินใช่ไหม ถ้าอัปเดตใหม่มันไม่เปลี่ยนนะ10นี่คือระดับพื้นดิน ตอนนี้คือ59โอ้ต้องออกจากที่นี่แล้วรู้สึกว่ามันมืดมนมากเกินไป ลงไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอาจจะเจอทางออกเร็วๆนี้ ขุดถ่านหน่อยแล้วกันเดี๋ยวถ่านหมดตายเลย โอ้โหแฮกกันเนี่ย <laughs> ESP ได้ไหมครับ เอามาแฮกหาน้องเขียวเลยแหละ ตุ้มด้วย รู้สึกเหมือนกว้างมากเลยเนี่ยน้องเขียวด้วย ขึ้นมาไม่ได้ดิเฮ้ย ขึ้นมาไม่ได้แต่ระเบิดได้ นู่นก็น้องเขียวอีกน้องเขียวเยอะไปไหนเนี่ย สงสัยผมบ่นคิดถึงเยอะกลับไปตรงที่มีน้องเขียวกินด้วยกันนะมันเหมือนดูน่าสำรวจมากที่สุดแล้ว ตกใจ โอเคมาตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้น่าจะตันแน่นอนเลยจริงด้วยท็อตก็จะหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้ลงมาที่โล่งแคบนะครับไอ้ที่โล่งกว้างเฮ้ย ไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ ไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ คุณนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไอ้ที่ว่ามันที่มันมีตัวโหดๆอ่ะ ใช่เหรอจริงด้วยสนิก100ตายแล้ว ผมมาเจอเข้าอะไรในวันนี้เนี่ย ไอ้ตัวที่มีวาเดนวาดุนอะไรนั่นน่ะ แล้วดูมีซอมบี้มาด้วย ตายแล้ว ท็อตก็หมดด้วย ไม้อะ ไม้เหลือนิดเดียว สักหน่อยแล้วกันนะรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองแต่ผมจะไม่ลองลึกนะ